ครับผมสวัสดีครับวันเช้าวันนี้นะครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับพามา <coughs> ชมวิธีที่ ทำยังไงจะให้ บัวบกโขดนะครับ จากหัวที่ไม่ยังไม่ได้แทงหน่อ ทำยังไงจะให้แทงหน่อได้เร็วนะครับ ก็มี ผู้รู้ครับแนะนำมาว่าให้ ใส่ในถุง พลาสติกนะครับโดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับก็คือหนึ่ง นะครับนำหัวบัวบกโขดเนี่ยไปล้างล้างแล้วแช่ แช่น้ำไว้สองชั่วโมงนะครับแล้วนำมาผึ่งลมให้แห้งนะครับแล้วก็มานำมาใส่ถุงนะครับ ทิ้งไว้สิบห้าวัน ก็จะขึ้นหน่อนะครับ ผมก็จึงได้นำมาทดลองนะครับ นี่หัวนี่ที่ทำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ชม ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่ทำเมื่อวันที่สามสิบกันยานะครับ ที่เห็นนี่เป็นตะกร้าไอเตรียมก้นตะกร้าไว้นะฮะ เนื่องจากบางครั้งเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกครับ นี่กระถางที่มาเห็นมาขายอยู่ใกล้ๆแถวร้านต้นไม้แถวบ้าน ก็จะเป็น กระถางที่บางทีก็เล็กไม่ได้ขนาดนะฮะ นี่นะครับคือหัวที่เราได้ทำไปแล้ว ตั้งแต่วันที่สามสิบกันยา เอ้ยไม่ใช่สิสามสิบกรกฎาคมเนี่ยฮะ ก็วันนี้รวมของวันนี้ก็จะเป็นสิบหก สิบหกวันสิบหก สิบเจ็ดวัน เห็นไหมฮะ นี่ครับ กำลังแทง ตุ่มหน่อขึ้นมานะฮะ คือใส่ถุงเนี่ยเขาจะได้ความอบ การแตกหน่อเขาจะได้ดีกว่าดีกว่าที่ เรานำไปตั้งที่กระถางดินเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศรอบนอกก็คือไม่ได้ ไม่ได้ร้อนชื้นนะฮะไม่มีแรงกระตุ้นให้เกิดการเกิดหน่อการแทงหน่อใหม่นะครับ เนี่ยฮะต่อมาผมก็เลยได้เมื่อ เห็นแล้วก็คือนำมาทดลอง มาทำทำมาเพิ่มเอ่อทำเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นรุ่นจิ๋ว นะหัวเล็กๆ ก็ทำไว้เตรียมใส่กระถาง แต่จะคงเป็นกระถางตะกร้าสานนะครับ เนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็น โต๊ะที่ทำงานนะครับนี่ก็เป็นบัวบกที่ เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ที่โต๊ะ โต๊ะสวนหย่อมเรานะครับ ย้อนแสงมืดไปนิดนึงนะครับ สวยๆครับผม บัวบกโขด ก็นำมา ไว้ที่ มุมที่นั่งทำงานนะครับ นั่งทำรายการ จัดส่งสินค้าไปด้วยก็มองดู ความสวยงามของเขานะครับลีลาความอ่อนช้อยนะครับ ถ้าไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นไหมนะครับนี่บัวบกโขดรุ่นนี้จะเป็น นะครับใบเขียวขอบแดงนะครับ ขอบแดงๆที่สวยนะครับ ก็ตามค่าความนิยมครับหลายท่านอาจจะชอบใบเขียวนะ โขดค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ก็กำลัง กำลังแทงยอดแตกยอดมาตามกิ่งข้างๆอีกนะครับ ตัวนี้ความสวยสุด กำลังย้อยลงกระถางนะฮะ เป็นไม้ตกกระถาง นี่กำลังให้หน่อ นี่เรามาปลูกใส่กระถางรูปหัวใจนะฮะ สานเองครับดีไซน์เอง นะครับท่านที่สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า หก ครับผม นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ